สวัสดีครับพบกับผมในรายการไอแฟนเพจนะครับวันนี้ก็จะมาต่อจาก part แรกเลยนะอ่าก็ในโปรเจกต์มาครับวันพีชนะ โอเค ก็ได้เดินได้ย้ายบ้านนะมาตั้งอยู่ตรงนี้นะ ก็เดินตั้งแต่นู่นนะเดินไม่ใช่ตั้งแต่นู่นนะที่เราตายครั้งแรกเลยนะโอ้โหไกลมากก็ได้แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะมีหมู ที่ดีคือเราได้นี้นะ ไม่รู้นะผม ผมเห็นมันตกอยู่ไหนสักแห่งนะ แต่ผมเอาไว้ก่อน และเพื่อป้องกันการตายของเรานะ ผมก็จะใช้ กดอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่า ขอขอทำเลยแล้วกัน อ่าโอเค และดีที่สุดคือมันเจอทะเลนะ มันมีทะเลด้วยนะ ที่ผมเดินมาตั้งไกลโหเจอทะเลครั้งเดียวมีเรือตั้งสามลำ ยังไม่ได้สำรวจสักลำนะ อันนี้ก็จะไปสำรวจกันเลยนะ โอเค ข้อดีที่การสำรวจคือเราต้อง เอาเอาดินไปด้วยเพื่อเวลาเวลาเอ่ออะไรล่ะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรเวลามันจะขึ้นเรือผมดูคลิปเขาแล้วนะ อ่ามันก็ต้องมันก็จะขึ้นยากหน่อย ผมไม่รู้ว่าหอยทากเขาทำเคสยังไงนะมันทำไม่ได้นะ เออ นี่ เห็นนะ ทำยังไงอะ เนี่ยมันทำไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยโอ้ย โอเค ว่าก็จะไปนะขอมาสักนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ครับเรือก่อน เราไปกันเลยนะ เพื่อการไม่เสียเวลานะ โอ้โหตั้งแต่ไกล ไม่โดนไม่โดน โอ้ไม่โดนช่างมันนะเราไป เราไปบุกเรือกันเลย เออโอ้โอ้โอ้ เออ เรือแดงนะเรือโจรสลัดนะ <coughs> ลำเล็กนะไม่ใช่ลำใหญ่ต่ำ โอ้เกิดมาแล้วมาแล้ว ลงเรือก่อนนะ โอเค ก็จะต่อตัวขึ้นไปเลยโอ้ได้ทอส โอเคนะ เราขึ้นมาได้แล้วอุ้ยหอยทาก อู้ขึ้นมานี่ครับต้องคงต้องรีบนะนี่ต้องรีบทุบนี่ออกนะอู้แหลกแหลก ถ้า ยาวยาว โอ้โห โอ้โห โอ้ ไปครั้งแรกก็ตายซะแล้ว <coughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปใหม่ฮะ ไปใหม่นะครับ ว่ายน้ำไปใหม่ ถึง อะไรเนี่ยตายตั้งแต่มาครั้งแรกเลยนะ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีการ อ่าแก้ แก้ไขเอ้ยแก้แค้นนะ ตืดตืดตืด โอ้ยแหลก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 มันแหลกผิดปกติ อ๋อเดิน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  เริ่มแรกครับทุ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 บขุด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 โอเคครับขุดได้แล้ว ขุดได้แล้วขุดได้แล้วโอ้ยดา โอ้โห ตาย ตาย โอ้ยไปใหม่ฮะไปใหม่เฮ้ยแต่เราทำให้แล้วเราขุดได้แล้วเราขุดได้แล้วนะขุดได้แล้วขุดได้แล้ว โอเคนะเมื่อกี้ ไปไหนมานะ ไม่รู้ ไปต่อ พูดยังไงเนี่ย โดนนะโดนโดน อืม ไม่โดนเลย นี่ อ้าวไม่โดนนะ เฮ้ยจิ้ว จิ้วโอเค ไปต่อไปต่อไปกันต่อเลยนะ อึ๊บอึ๊บ โอ้ยลุงยากยัง โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เราทุบมันออกได้แล้วได้ไหม ถ้าเราทุบมันออกได้แล้วเราก็คายนี่ให้ได้ปึ๊บ ตายอีกโอ้ ว้าว รู้แล้วนะชื่อคลิปนี้จะว่า ตายเอาตายเอานะกับเรือลำแรกนะ โอ้ตายตายอุ้ยมีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดมีต้นเห็ดค่อยไปเก็บ ตายตายตาย ตายเอาตายเอาเลยนะโอ้เรือลำแรกก็ไปได้ไม่งามเอ้ยตายไปได้ไม่สวยแล้ว โอเค มาแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ไปใหม่ไปใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตายแค่สาม สามครั้งมันไม่เป็นไรหรอก เย็ดเอ้า เอ้า เอ้าเอ้า หอยทากหอยทากดุกดิก โอเคโอเคโอเคเก็บเก็บไว้ก่อน ปึ๊บโอ้ยได้กล่องไม้เนี่ยนะ คุ้มไหมนะ โอเคช่างมัน ปืนเอาไว้ในนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวขอขอทอสนะ โอเคโอเคโอ้วันนี้ก็สำหรับเรือวันแรกเลย เรือครั้งแรกของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะ สุดยอด ด้านบนมีอะไรไหม มันต้องมีของนะฮะ น่าจะนะน่าจะนะน่าจะ น่าจะไม่มีนะคาดไว้แล้ว <laughs> ตายตาย เอาลำสองเลยไหม เอาสองลำเลยไหม เอาละวะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเหรอเปิดศึกเหรอเปิดศึกยิงกันเลยเหรอ มันไม่ดีนะเปิดศึกยิงกันตอนนี้เนี่ย มันจะยิงกันจริงๆอ่ะ ว้าว สวยแล้วสวยแล้วจ้าเอ้ย เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ เข้ามา อ่า โอเคนะเรือลำแรกเรือลำสองคงไม่รอดนะ part เนี้ยคงไม่ได้ คงจะไม่ได้ไปเอ้ยคงจะไม่ได้ ของอะไรกลับมาหรอกนะ part นี้ดูท่าทางท่าทีแล้วนะ สุดยอดจริงๆเลย ตายเยอะจริงๆนะครั้งแรกตายสี่ครั้งเลย อันนี้กล่องไม้เราได้กล่องไม้ธรรมดามานะผมไปดูมาแล้วนะมันไม่คุ้มกับที่เราใช้กุญแจกล่องไม้นี่นะไม่คุ้มจริงๆนะครับคุ้มไม่คุ้ม อย่าใช้เลยเอาไว้ใช้กล่องอ่าที่มันเป็นกล่องดีกว่านี้เลยดีกว่านะฮะ โอเคดาบนี้มีความตีแรงที่สุดแล้ว ปักทอสดิ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเค part นี้น่าจะจบลงไปเท่านี้นะถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราไอแฟนเพจด้วยนะครับ อ่าแต่ตอนนี้นอน